สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BlueFlame Channel วันนี้อยู่กับเกม ARK Survivor Evolution Map Island ปกตินะครับ เพราะว่า Lost Island เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ได้กับเพื่อนนะ ตอนที่เปิดเซิร์ฟได้ แต่วันนี้เล่นเป็น เอ่อ ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมไปปรับคูณทุกอย่างแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เรา เอ่อ เรานี่ฟาร์มไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเอาคริสตัลเพื่อ หา ของเอ่อ spy card นะครับ ซึ่ง ผมจะไม่สร้างบ้านแล้วนะ ก็ผมวางหรือว่าวางทุกอย่างแล้วเนาะ ผมต้องการคริสตัลเดี๋ยวผม ตอนนี้ผมอยู่ในดิสกับคุณไอนะ แต่ไม่ได้เปิดไมค์ดิสเนาะ เดี๋ยวผมจะถามก่อนนะครับว่าคริสตัลอยู่ตรงไหนเนาะ อ่าไอคริสตัลอยู่ตรงไหนเอ่ย รู้ป่ะคริสตัลอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
เอ้า
ไม่ได้เล่นเกมนะมันเป็นชาแล้ว
โอเคครับ ไอก็ไม่รู้เนาะว่าคริสตัลอยู่ไหน งั้นเดี๋ยวเราไปหากัน เดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอคริสตัลกันเลยไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอเป็นคริสตัลแล้วเนาะ เจอ นะเราขุดคริสตัลมา สักอันสักอันเดี๋ยวเรา craft spy card นะครับ นี่ได้ spy card มาแล้ว ชีวิตเราก็จะดูดีมากขึ้นนะครับ ถ้าเรามี spy card แล้วเดี๋ยวเราเรา craft มาเป็น ลูกดอก ยาสลบไปเลย ก็เอาธนูเก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยว part นี้เราไปจับเป็นตัวอะไรดี ถ้าเราจะจับเราจะต้อง ต้องเตรียมเตียงนิดนึงเนาะ เอา spy card ไว้เลขสามนั่นแหละ โอ้เลขสี่ ครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยด้วย ไปครับ นี่ spy card โคตรโหด part นี้ผมมีตัวที่อยากจับอยู่นะ เป็นตัว เฮ้ยแบบคานูอะจำชื่อไม่ได้ละ ปาดไปทีนึง แปะ เอาแล้วศึกกลางเวหาศึกกลางเวหา แล้วอย่าด่าใช้ stamina เยอะนะครับ เขาน่าจะหนีนะอ้าวไม่หนีอ้าวเฮ้ย วนครับวนครับ โอ้ยเขาเขาเพิ่มเลือดแล้ว นะสาว regen เลือดเร็วแล้ว แย่แล้วฮะ stamina เราจะหมดเนาะ ตามมาอยู่นะ อืมเออหกสามครับ อืมหกสามหกสาม ครับหกสาม อืมตายหมูป่าครับ นี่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 ตัวที่อยากจับนี่ ยูทูรันซอรัสเวลเก้า โอ้ เยอะอยู่นะ ใช่ว่าไม่เยอะ มันมันอยู่กับฝูงคาโน่ด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก แต่ตอนนี้เวลเราก็ไม่เยอะด้วย ยัด damage เข้าไปนะ มาดูหน่อยนะ คาโน่แค่ห้าร้อยแล้วยิงคาโน่สลบได้นะครับ เราขึ้นที่สูงกันก่อนดีกว่า มา ผมจะวัดดวงนะ อุ เจ็บ อืมนะ เออเราจะขึ้นยังไงเนี่ย อ่าแย่ละเห็นมั้ยน่ะ ดอกเท่าไหร่ ดอกห้าร้อยครับดอกหกร้อย โดนไหมเอ่ย ดอกแค่หกร้อย โดนครับ ให้จับได้นะครับนี่ อ้าว พันกว่าแล้วครับ อยู่แล้ว คาโน่จะจะนัดเดียวนะ ผมรอขึ้นมา โอ้ โอ้ยอะไร แทงอะไรเนี่ย นะครับสลบไปสลบไปนะครับ เราจับคาโน่ไปด้วยเลย เดี๋ยวผม เราขึ้นไปก่อน ไอยูทาโนเนี่ยเก็บไว้ก่อน นะครับ เราเตรียมมาเยอะเราเตรียมมาเยอะ เราไล่มันไปก่อนนะครับ ไม่โอ้ไม่มีพามเลยฮะ อัพ stamina นะครับ จับคาโน่ไว้คู่กันเลย เดี๋ยวผมขอปิดก่อนนะ อ่ะ ผม จะใส่เป็นเนื้อแล้วก็ เก็บคาโน่ไว้ตรงนี้นะ ขอตามไอ ตัวที่เราจะจับกันเนี่ย ติด ผมจะขึ้นไปเอาไอเทรันโดดอนก่อนนะครับ อ่ะ ขึ้นไปครับ อยู่นู่นป่ะ ไปถึงนู่นเลย เอ้าไม่โดน อืมยิงมันล่วงไปเลย แล้วสลบในน้ำด้วยไง ไม่น่าทันนะฮะ เสียดายเนาะ เสียดายต้องไม่น่าทันนี่แหละ ต้องปล่อยตายนะฮะ ปล่อยเป็นอาหารฉลามไป นั่นแหละครับ เราได้คาโน่กลับมาตัวหนึ่งเนาะ นี่เดี๋ยวเรามาดู stat คาโน่กันดีกว่าดีกว่า ก็คาโน่นะครับ เป็นเพชร โอ้ เพชร เพชรเมียด้วย อ่า เอาเป็นนี่นะ เลือดไป ก็ขอเป็นน้ำหนัก damage ยังน้อยอยู่เลยอ่ะ คาโน่ ดูคาโน่นะครับ อ่า นี่ที่ teleport teleport ต้องใช้คริสตัลกับพวกนี่เนาะ ลา เอ๊ะ คาโน่ saddle ใช้เหล็กสามสิบนะครับ อันนี้ก็ปล่อยไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจับเป็นอาเจนแทนแล้วกันเนาะ มาดูอาเจนตัวนั้นหน่อย เลเวลสามครับ อาเจนตัวนั้นน่ะ เลเวลหนึ่ง ในป่าน่าจะมีนะ อืม อาเจนเวลสิบสามน่าเป็นตัวเดียวมั้ง อ่ะ เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ เวลหก เยอะอยู่ เยอะอยู่ ประมาณนี้นะ อ่ะ แย่ละ หมา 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 โอ้ อุ แย่ละ ทีเดียว นัดเดียว นัดเดียว นัดเดียวเท่านั้นแหละ สลบเลยนะ สลบเลย เรียบร้อยครับ สลบหมดทุกรายนะครับ part นี้เราได้ทั้งคาโน่ทั้งหมาเลยฮะ เรียบร้อยครับ ได้ได้วูฟ เอ่อ น่าจะไม่ใช่หัวหน้าฝูงเลย อ่า ได้หัวหน้าฝูงแล้ว passive นะ passive อืม มัน มันจะนัดเดียวสลบหมดเลยก็ไม่ได้นะ อันนี้ option change name ลังกะแล้วกัน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนร่างละ เดี๋ยวผมสั่งให้ follow all แล้วกันเนาะ แล้วตัวไหนเป็นหัวหน้าฝูง อ่า นี่ไง ไรเดอร์ leader เอาเป็นเลือดแล้ว damage ไปเลย ตรงนี้นะ นี่ต้องแบบเลือดแล้วก็หนัก damage นี่เมื่อไหร่จะได้ อโนเพศเมียด้วย ไปอ่ะนะ ไป เราไปมันกันเนี่ยครับ ไปตัวเดียวเนี่ย เราต้องอัพเป็นพวก stamina ก็พวก damage ให้ ไปครับ <laughs> ตัวแรกไม่ดูนสวย เร็วไปไหมเนี่ย เร็วหัวยากเลย อืม อืม สู้ยากอ่ะ อืม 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 สี่สิบไงอ่ะ สี่สิบแล้วไง อืม ขอดูหน่อยครับ ว่าเลือดลดไหม อุ้ย เกือบ อืม อืม กัดไปสักที กัดไปสักที เฮ้ย กวางตอนนั้นสวยนะ ตัวพวกนี้ drop ด้วยนะครับ drop เป็น กรงเล็บเนาะ เอา เอามาแค่กรงเล็บก็พอ เพราะอาเจนนี่จะชอบ drop อ่ะสักของเต็มเลยอะ หน้าเมดพันห้า เอาแรงๆ นี่จับได้ไหม สีสวยมาก สีแดงนี่หาได้ยากนะ ครับด้านหน้า อ่ะพุ่งไปกัดกัดอืม ไม่ค่อยมี skill อะไรเนาะ สำหรับ อ่า นังกะมาปลาไดวูฟของเรา อืม นะฮะฟาร์มเวลนี้ไวไว และของเต็มก็ไวด้วยเช่นกันฮะ ก็ถ้างั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับการผจญภัยในแดนหนาวของเรา ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ